ตอนนี้เราได้ต่ออินเวอร์เตอร์เข้ากับแบตเตอรี่แล้วนะคะ และทุกตัวใช้งานพร้อมกันได้นะคะ ลองดูนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านจะมาแนะนำอินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์ยี่ห้อ WE POWER MAX นะคะ ตัวนี้เป็นตัวแปลงไฟจากแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ เป็นไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ สามารถใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอาทิเช่น สว่านหินเจียปั๊มน้ำพัดลม ทีวี คอม หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปไม่เกิน สามพัน วัตต์นะคะ วิธีต่อไม่ยากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบตหน้ารถหรือแบตแยกนะคะ ให้ลูกค้าขันน็อตให้แน่นติดกับขั้วแบตแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราได้ต่ออินเวอร์เตอร์เข้ากับแบตเตอรี่แล้วนะคะ และเสียบปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ปลั๊กพ่วงเต็มทุกช่องแล้วนะคะ และทุกตัวใช้งานพร้อมกันได้นะคะ มีพัดลมนะคะ มีโคมไฟค่ะ มีเครื่องปริ้นนะคะ มีคอมพิวเตอร์ค่ะ มีมอนิเตอร์นะคะ เราเตอร์อินเทอร์เน็ต เครื่องบันทึกวงจรปิดนะคะ เดี๋ยวมาลองปิดอินเวอร์เตอร์ดูนะคะ ให้รู้ว่าเราต่อไฟจากอินเวอร์เตอร์จริงๆ แต่ลูกค้าห้ามทำตามนะคะ เดี๋ยวเครื่องใช้ไฟฟ้าของลูกค้าจะพังเอาได้นะคะ ปิดหมดทุกตัวนะคะ test กันให้รู้นะคะว่าออกเต็ม สามพัน วัตต์จริงหรือเปล่านะคะ test กับไฟเบอร์ตัวนี้นะคะ สองพันสามร้อย วัตต์นะคะ และจะมีหินเจียนะคะ ตัวนี้ เจ็ดร้อยสิบ วัตต์นะคะ ลองดูนะคะ ออกเต็มปกตินะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้า พิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรจัดส่งได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ